ตั้งแต่เปิดตัวไปเมื่อปี สองพันเก้า Minecraft ก็นับว่าเป็นเกมที่มีการอัปเดตต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน และในอนาคตผมก็คิดว่า Minecraft คงจะมีอัปเดตต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมาย มารอให้เราเล่นกันอยู่อีกแน่นอน แต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่า ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทุกๆครั้งที่มีการอัปเดต Minecraft ก็มักจะลบฟีเจอร์ต่างๆออกไปจากเกม โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้ และในวันนี้นะครับ ผม FewZy ก็จะพาเพื่อนๆ ไปย้อนรอยพบกับ สามสิบ สิ่งที่ถูกลบออกไปจากเกม Minecraft โดยจะมีอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ หนึ่ง ปุ่มเสกสตีฟ ย้อนกลับไปเมื่อสมัยเวอร์ชัน ศูนย์จุดศูนย์จุดสองสาม เอ underscore ศูนย์หนึ่ง เรียกได้ว่าเป็นเวอร์ชันแรกๆ ที่ทาง Minecraft ได้ปล่อยออกมาให้เราได้เล่นกัน ซึ่งในเวอร์ชันนี้ก็จะมีฟีเจอร์ที่ยังไม่มากครับ โดยจะมีให้เราแค่วางบล็อก ทุบบล็อก แล้วก็เดินชมตัว map เพียงเท่านั้น แต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าในเวอร์ชันนี้หากเรากดตัว G ที่คีย์บอร์ด เราก็จะสามารถเสกม็อบสตีฟออกมาได้ และหากเรากดรัวๆนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เสกได้ไม่จำกัด ซึ่งถ้าสังเกตตัวของสตีฟดีๆ เราจะเห็นว่าเหมือนกับโมเดลที่สร้างยังไม่เสร็จเลย ดูดิ แขนแนบกับหัวเป็นหูเลย ก็ภายหลังนะครับ ฟีเจอร์นี้ก็ได้ถูกลบออกไปในที่สุด สอง เสียงของสตีฟ ในเวอร์ชัน Survival Test ศูนย์จุดสองสี่ ซึ่งเป็นเวอร์ชันแรกที่มีการเพิ่มโหมดเอาชีวิตรอดเข้ามาในเกม ซึ่งในตอนนั้นนะครับ ตัวละครของเราหรือสตีฟเนี่ย เวลาโดน damage หรือทำอะไรก็ตามที่ทำให้พลังชีวิตลด สตีฟก็จะทำเสียงอู้ออกมา เพื่อเพิ่มความสมจริงให้กับตัวเกม แต่อย่างไรก็ตามครับ เสียงของสตีฟเนี่ยก็ได้ถูกลบออกไป เนื่องจากมันไปคล้ายกับเสียงอู้ของเกม Roblox สาม ม็อบสามมิติ หากใครได้ดูคลิป สิบเอ็ด เรื่องจริงของสตีฟของผมไปนะครับ ก็จะรู้ว่าในอดีตเคยมีโมเดลแบบสามมิติอยู่ในเกมด้วย โดยจะมีทั้งหมด สี่ ตัว ได้แก่ สตีฟ แบ็กสตีฟ บีสบอย และโมเดลเพศหญิง ลาน่า ซึ่งทั้งหมดนะครับ ก็ได้ถูกลบออกไป เนื่องจากเหตุผลที่ว่าโมเดลของตัวละครนั้นไม่เข้ากันกับเกม Minecraft สี่ บล็อกเกียร์ ในเวอร์ชัน InDev ศูนย์จุดสามหนึ่ง ทาง Minecraft ก็ได้เพิ่มบล็อกใหม่ที่มีชื่อว่าเกียร์เข้ามา โดยจะมีลักษณะเป็นรูปฟันเฟืองแบบนี้ครับ ดูคล้ายๆกับกลไกบางอย่าง ซึ่งภายหลังในเวอร์ชัน Alpha หนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่ง บล็อกเกียร์ก็ได้ถูกลบออกไปจากเกม และถูกแทนที่ด้วย redstone นั่นเอง ห้า ตาราง craft ชุดโซ่ อย่างที่รู้ๆกันครับว่าชุดโซ่ในปัจจุบันเรียกได้ว่าเป็นชุดที่หายากอีกชุดหนึ่ง เนื่องจากเราจะสามารถหาได้เฉพาะการ trade กับชาวบ้าน drop จากซอมบี้ drop จาก skeleton และหาได้จากหีบทั่วไป ซึ่งเราก็จะไม่สามารถ craft ได้นะครับ แต่คุณผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าในอดีตเราสามารถ craft ชุดโซ่ได้ โดยการนำบล็อกไฟมา craft ดูดิ มันไม่สมเหตุสมผลเลยจริงไหม ซึ่งภายหลังนะครับ ทาง Minecraft ก็ได้ทำการลบฟีเจอร์นี้ออกไป โดยเหตุผลที่เราก็คงจะไม่ต้องเดากันใช่ไหมครับว่าทำไม หก ข้อความบอกตัวเกมเถื่อน ย้อนกลับไประหว่างเวอร์ชัน Minecraft Beta หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดเจ็ดจุดสาม ในตอนนั้นนะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ที่ตอกย้ำให้กับผู้เล่นที่ใช้ ไอ ดี เถื่อน เพราะหากใครที่ไม่ได้ใช้ ไอ ดี แท้เล่นเกม ก็จะมีข้อความขึ้นที่ด้านซ้ายบนของตัวเกม โดยระบุว่า Unlicensed Copy แล้วก็มีหน้าเศร้า แล้วก็ให้เราเนี่ยไปซื้อเกม Minecraft ที่เว็บ minecraft dot net ซึ่งเป็นข้อความที่บ่งบอกว่าคุณเนี่ยได้เล่นตัวเกมเถื่อนนะ ให้ไปซื้อเกมที่ minecraft dot net ซะ แหม ข้อความทำเอาคนที่เล่นเกมเถื่อนเจ็บจี๊ดเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามครับ ฟีเจอร์นี้ก็ได้ถูกลบออกไปในเวอร์ชันเบต้า หนึ่งจุดแปด เจ็ด บล็อกน้ำและบล็อกลาวา ใน Minecraft เวอร์ชัน InDev ก็จะมีบล็อกที่เรียกได้ว่าเป็นสองบล็อกที่อันตรายที่สุดในเกม นั่นก็คือบล็อกน้ำและบล็อกลาวา ที่มีชื่อว่า Infinite Lava Block และ Infinite Water Block โดยไอ้สองบล็อกเนี้ย หากเราทำการวางมันเมื่อไหร่นะครับ ทั้งลาวาและน้ำก็จะทำการแพร่กระจายไปทั่ว map และเราก็ไม่สามารถหยุดการแพร่กระจายของบล็อกพวกนี้ได้ด้วย เอาง่ายๆ วางเมื่อไหร่บรรลัยเมื่อนั้น ก็ไม่ต้องถามนะครับ ว่าทำไมสองบล็อกนี้ถึงถูกลบออกไปจากเกม แปด ระบบค่าพลังตัวละคร คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่า Minecraft เกือบจะได้กลายเป็นเกม อาร์ พี จี เก็บเลเวลไปแล้ว เนื่องจากในตอนนั้นเคยมีระบบค่าพลังของตัวละครเข้ามาในเกม Minecraft ด้วย ดูดิ ค่าพลังโจมตี ค่าพลังป้องกัน คิดภาพไม่ออกเลยนะครับว่าถ้าเขาไม่ได้ลบระบบนี้ออกไป เกม Minecraft ในปัจจุบันจะมีหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย เก้า จุดเกิดเริ่มต้นกระท่อมหินมอสซี่ อยู่ในเวอร์ชัน Minecraft In Depth อีกเช่นเคย โดยหากเราสร้างโลกเพื่อเล่นเกม Minecraft ในเวอร์ชันนี้ เราก็จะได้พบกับจุดเกิดเริ่มต้นที่เป็นกระท่อมหินมอสซี่ โดยภายในกระท่อมก็จะมีหีบที่บรรจุของเว่อร์ๆเอาไว้ด้วย ซึ่งคนก็เชื่อกันนะครับว่าฟีเจอร์นี้คือฟีเจอร์ที่สร้างไว้เพื่อทดสอบระบบหีบเริ่มต้นที่มีอยู่ในปัจจุบัน โดยภายหลังกระท่อมแห่งนี้ก็ได้ถูกลบออกไปและนำไปเป็นแรงบันดาลใจในการทำสิ่งก่อสร้างที่เราเรียกกันว่าดันเจียนนั่นเองครับ สิบ พีระมิด ในอดีต Minecraft เคยมีสิ่งก่อสร้างที่เป็นรูปพีระมิดแบบนี้ ซึ่งก็มีแค่นี้แหละครับ ไม่มีพื้นที่ภายในหรือจุดประสงค์ของมันสร้างมาเพื่ออะไร ก็ไม่มีใครรู้ สิบเอ็ด กำแพงออบซิเดียน เวอร์ชั่นเดียวกับพีระมิดเลยครับ ก็เหมือนเดิม หากเราเล่นในเวอร์ชั่นนี้ เราก็จะพบกับกำแพงหินออบซิเดียน ที่มีลักษณะการวางที่แปลกประหลาด เกิดมาทำไมก็ไม่มีใครรู้ แต่อย่างไรก็ตามครับ จากการค้นหาข้อมูลของผม ก็พบว่าทั้งพีระมิดและกำแพงหินออบซิเดียนเนี่ย มีไว้เพื่อการทดสอบการ generate สิ่งก่อสร้างต่างๆที่จะเพิ่มเข้ามาในอนาคต หากไม่มีพวกเขาเหล่านี้ เราก็อาจจะไม่ได้เห็นสิ่งก่อสร้างอย่าง Desert Temple Jungle Temple Stronghold หรือสิ่งก่อสร้างอื่นๆอีกมากมายก็เป็นได้ สิบสอง ปุ่มเสกประตูมิติ ใน Minecraft เวอร์ชัน Alpha วี หนึ่งจุดสองจุดสอง เอ ผู้เล่นสามารถเสกประตู Nether ได้ โดยการกดปุ่ม เอฟ สี่ ซึ่งก็เหมือนกับที่เสกสตีฟอะครับ เราสามารถเสกประตูได้ไม่จำกัด โดยฟีเจอร์นี้ก็ได้ถูกเอาออกไปในเวอร์ชัน Alpha วี หนึ่งจุดสองจุดสอง บี ซึ่งเป็นเวอร์ชันถัดไปจาก หนึ่งจุดสองจุดสอง เอ สิบสาม ปุ่มปรับเวลา ไปที่เวอร์ชัน Beta หนึ่งจุดแปด Pre-Release เราสามารถปรับเวลาในเกมได้ โดยการกด เอฟ หก ก็ฟีเจอร์นี้นะครับ ถูกเอาออกไปในเวอร์ชัน Beta หนึ่งจุดแปด Pre-Release สอง สิบสี่ Potion ทั้ง ยี่สิบเก้า อัน ต่อจากข้อเมื่อกี้ Minecraft เวอร์ชัน Beta หนึ่งจุดแปด Pre-Release สอง ก็นับว่าเป็นเวอร์ชันแรกที่มีการเพิ่มแท่นปรุงยาและ potion เข้ามาในเกม แต่อย่างไรก็ตามครับ ก็มี potion ถึง ยี่สิบเก้า ชนิดที่ไม่ได้ถูกใช้ในเกมจริง และถูกลบไปในภายหลัง สิบห้า แท่นกระจกบอกตำแหน่ง Stronghold ใน Minecraft เวอร์ชัน Beta หนึ่งจุดเก้า Pre-Release สาม เคยมีสิ่งก่อสร้างที่เป็นแท่นกระจกสูงๆ ที่มีหน้าตาเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ซึ่งในสิ่งก่อสร้างอันเนี้ยคือจุดที่บอกพื้นที่ของ Stronghold โดยสิ่งก่อสร้างนี้นะครับ ก็ถูกลบออกไปหลังจากที่มี Ender Eye เข้ามาในเกม มากันถึงครึ่งทางกันแล้วนะครับ ต่อไปเป็นข้อที่ สิบหก ตาราง craft แอปเปิลทอง Enchanted Golden Apple หรือในชื่อไทย แอปเปิลทองไล่มนเนี่ย ก็นับว่าเป็นไอเทมระดับเทพที่ให้ค่าสถานะทั้งหมด สี่ สถานะ ซึ่งในปัจจุบันเราสามารถหาได้จากหีบภายในสิ่งก่อสร้างเพียงเท่านั้น แต่ในอดีตสมัยเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง เราสามารถ craft Enchanted Golden Apple ได้ โดยการใช้บล็อกทอง แปด ก้อน และแอปเปิลหนึ่งลูก ก่อนที่ตาราง craft นี้ก็ได้ถูกนำออกไปในภายหลัง และแทนที่ด้วยตาราง craft แอปเปิลทองธรรมดา ที่เราสามารถ craft ด้วยก้อนทองเพียงเท่านั้น สิบเจ็ด ตาราง craft อานม้า ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดหนึ่ง เป็นเวอร์ชันที่เพิ่มม้าเข้ามาในเกมเป็นครั้งแรก และการที่จะขี่ม้านะครับ เราก็ต้องใช้ Horse Saddle หรืออานม้าเพียงเท่านั้น โดยไอ้อานม้าอันนี้นะครับ เราก็สามารถ craft ได้ด้วย แต่ยังไงก็ตาม โดยหน้าตาของอานม้าที่ไปคล้ายกับอานหมูจนเกินไป จึงเป็นเหตุให้อานม้าถูกลบออกไปจากเกม และในภายหลังนะครับ ทาง Minecraft ก็ได้เพิ่มเกาะม้าเข้ามาแทน ซึ่งในตอนนั้นเกาะม้าพวกนี้เนี่ยก็สามารถ craft ได้ด้วย แต่สุดท้ายตาราง craft พวกนี้ก็ได้ถูกลบออกไปจากเกมเหมือนกัน โดยทาง Minecraft ให้เหตุผลที่ว่า อยากให้มันเป็นไอเทมหายากที่เราสามารถหาได้จากหีบภายในสิ่งก่อสร้างเพียงเท่านั้น สิบแปด Super Secret Setting ในระหว่างเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด Minecraft เคยมีฟังก์ชันพิเศษที่มีชื่อว่า Super Secret Setting ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่จะทำให้เกม Minecraft ของเรานั้นเกิดอาการผิดปกติ ยกตัวอย่างเช่น ภาพเลือนลาง ภาพกลับหัว สีผิดปกติ หน้าจอเหมือนทีวี ภาพเบลอ และสีของภาพเหมือนสายตาที่คนกำลังเกิดอาการภาพหลอน ซึ่งมันก็เป็นฟีเจอร์ที่แปลกและน่าสนใจดีครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมทาง Minecraft ถึงลบไปในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า สิบเก้า ถัดมาในเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด Minecraft เคยมีฟีเจอร์ที่จะมาเพิ่มความสมจริงให้กับซอมบี้ด้วย โดยถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตามที่มี creeper กำลังระเบิดใกล้กับซอมบี้นะครับ ซอมบี้เหล่านั้นก็จะแสดงปฏิกิริยาวิ่งหนีออกจาก creeper ทันที ซึ่งเป็นอะไรที่ดูสมจริงมากๆ แต่ Minecraft ก็ได้ลบฟีเจอร์นี้ออกไป เนื่องจากฟีเจอร์นี้ทำให้ประสิทธิภาพในการรันเกมลดลง หรือเรียกว่ากินสเปคนั่นแหละครับ น่าเสียดายจริงๆ ยี่สิบ โหมด สาม มิติ ในอดีต Minecraft เคยมีปุ่ม สาม ดี Anaglyph ซึ่งเป็นปุ่มที่เอาไว้เปิดโหมดภาพ สาม มิติของตัวเกม ซึ่งหากเราเปิดนะครับ ภาพของมันก็จะเป็นแบบเนี้ย ดูปวดตาเอามากๆ ซึ่งฟีเจอร์นี้ก็ได้ถูกลบออกตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งสาม เป็นต้นไป เนื่องจากตัวฟีเจอร์ไม่ค่อยเป็นที่นิยมสักเท่าไหร่ ก็แน่แหละครับ เกมมันเป็น สาม มิติอยู่แล้ว ยังจะมาเพิ่มปุ่ม สาม มิติอีก เพื่อ ยี่สิบเอ็ด ทางเดินหมู่บ้านแบบเก่า ก่อนหน้า Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบ เป็นต้นไป หากใครยังจำกันได้ เราจะรู้ว่าทางเดินในหมู่บ้านนั้น จะใช้กรวดในการทำเป็นทางเดิน แต่ปัจจุบันก็อย่างที่เห็นครับ กรวดถูกแทนด้วยบล็อกหญ้าที่มีหน้าตาแบบนี้ไปซะแล้ว ยี่สิบสอง ในช่วง Minecraft สมัยเวอร์ชัน InDev และ Alpha Minecraft เคยมีหน้าตาเมนูแบบนี้ครับ จะเห็นได้ว่ามีปุ่ม Generate New Level Load Level Play Tutorial Level และ Option ซึ่งถ้าเราดูดีๆ ไอ้ปุ่ม Tutorial Level เนี่ย ก็ไม่สามารถกดได้ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันครับ จะมีไปทำไม ยี่สิบสาม กุหลาบ ถ้าใครยังจำกันได้นะครับ สมัยก่อน ดอกไม้ในเกม Minecraft เคยมีดอกกุหลาบอยู่ด้วย แต่ก็ไม่รู้เหตุผลอะไรเหมือนกันครับ ที่ทำให้ทาง Minecraft ได้นำดอกกุหลาบออกไปจากเกม และแทนที่ด้วยดอกป๊อปปี้ซะอย่างนั้น ดูดิ มีสีแดงเหมือนกัน รูปร่างก็เกือบเหมือนกัน แล้วภายหลังนะครับ ทาง Minecraft ก็ได้เพิ่ม Rose Bush เข้ามาในเกม งงปะครับ ลบดอกกุหลาบ แล้วก็เพิ่มพุ่มดอกกุหลาบเข้ามาใหม่ เพื่อ ยี่สิบสี่ Void Fog ในเวอร์ชันเบต้า หนึ่งจุดแปด Pre-release จนถึง Snapshot หนึ่ง สี่ ดับเบิลยู สาม สี่ บี จะมี particle ที่เรียกว่า Void Fog ที่จะเป็นเหมือนกับควันดำๆ โดยจะสามารถพบได้หากเราขุดดินให้ความลึกของแกน Y ต่ำกว่า สิบเจ็ด ลงไป ซึ่งฟีเจอร์นี้ก็ได้ถูกลบออก เนื่องจากมันเพิ่มความน่ากลัวให้กับผู้เล่น แต่เดี๋ยวนะ ย้อนมาดูที่ปัจจุบัน คุณลบ Void Fog ออก แล้วก็เพิ่ม Biome Deep Dark Ancient City Warren เข้ามาแทนเนี่ยนะ ยี่สิบห้า ในเวอร์ชัน InDev ศูนย์จุดสามหนึ่ง เราสามารถตั้งค่ารูปแบบของโลกได้ ซึ่งจะมีให้เราปรับทั้งชนิด รูปทรง ขนาด และธีมของโลก ก็ในตัวอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นธีมนรก ซึ่งผมคิดว่าหน้าตาของธีมอันเนี้ย ทาง Minecraft ก็น่าจะเอาไปต่อยอด ทำเป็น Dimension นรกละมั้งครับ ยี่สิบหก ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายนปี สองพันเก้า Creeper ก็ได้ถูกเพิ่มเข้ามาในเกม Minecraft เป็นครั้งแรก และในตอนนั้นนะครับ Creeper ก็จะโจมตีแบบระยะประชิด ดูเหมือนจะไม่น่ากลัว แต่ทันทีที่เราฆ่ามันตายเมื่อไหร่แล้วก็ ตัวของมันก็จะสร้างระเบิดขนาด สี่คูณสี่ บล็อก ให้กับสิ่งที่อยู่รอบๆ ลองคิดดู ถ้าหากเราฆ่ามันตายแล้ว สุดท้ายมันก็ระเบิดอยู่ดี มันคงเป็นอะไรที่แย่มากๆ ก่อนที่ฟีเจอร์นี้จะถูกเอาออกไปในภายหลัง และถูกปรับให้ระเบิดเฉพาะตอนที่อยู่ใกล้ๆกับผู้เล่นเพียงเท่านั้น ยี่สิบเจ็ด เอฟ เจ็ด Screenshot ในระหว่างเวอร์ชัน In-Dev อีกแล้ว เราสามารถถ่ายรูปมุมสูงได้ โดยการกด เอฟ เจ็ด เมื่อเรากดแล้วนะครับ ภาพที่ได้ก็จะมีหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ ซึ่งผมแปลกใจมากเลย ว่าทำไมทาง Minecraft เขาถึงได้ลบฟีเจอร์นี้ออกไป เพราะว่าฟีเจอร์นี้จะเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับคนที่อยากได้ภาพโลกของตัวเองแบบมุมสูง ยี่สิบแปด Zombie Pigman เอาจริงๆข้อนี้ก็ไม่ได้ถูกเรียกว่าถูกลบออกไปอย่างสมบูรณ์หรอกครับ แต่หากใครยังจำได้ ก่อนที่เราจะมาเจอกับ Nether Update ซอมบี้หมูก็จะมีหน้าตาแบบนี้ และมีชื่อเรียกว่า Zombie Pigman แหม คิดถึงกันไหมครับ จนในปัจจุบันเนี่ย Zombie Pigman ก็เหมือนกับจะถูกเปลี่ยนรูปร่างใหม่ และให้มีชื่อเรียกว่า Zombie Field Piglin ตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก เป็นต้นมา ยี่สิบเก้า Crying Obsidian โอเคครับ อย่าเพิ่งงงกันว่าทำไม Crying Obsidian ถึงได้มาอยู่ใน list นี้ด้วย ทั้งๆที่ปัจจุบันบล็อกนี้มันก็มีในเกม เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ ย้อนกลับไปในเวอร์ชัน Beta หนึ่งจุดสาม Crying Obsidian ก็ได้ถูกเพิ่มเข้ามาในเกมเป็นครั้งแรก เริ่มแรกมันจะมีหน้าตาแบบนี้ครับ และบล็อกตัวนี้เนี่ยก็มีความสามารถพิเศษคือ เป็นบล็อกที่เอาไว้เซตจุดเกิดให้กับตัวละคร เอาง่ายๆ มันทำหน้าที่เหมือนเตียงนอนเลยครับ และในเมื่อมันเหมือนกัน ทาง Minecraft ก็ได้นำบล็อกนี้ออกไปจากเกม หลังเวอร์ชัน Beta หนึ่งจุดห้า เรียกได้ว่าทิ้งระยะเวลามาเกือบ สิบ ปีเลย กว่า Crying Obsidian จะกลับมาอีกครั้งในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก Nether Update และได้มีการปรับปรุง Texture ของมันด้วย สามสิบ ข้อสุดท้าย ระบบ Combat แบบเก่า หากใครที่เป็นสาย พี วี พี ถ้ายังจำมันได้นะครับ เวลาเราถือดาบแล้วกดคลิกขวา ก็จะเป็นการบล็อกการโจมตีจากผู้เล่น หรือม็อบต่างๆที่จะเข้ามาโจมตีเรา เอาจริงๆฟีเจอร์เนี้ยมีมานานมากเลยนะครับ ตั้งแต่ตัวเกมแรกๆเลยมั้ง จนกระทั่งในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า ซึ่งเป็นเวอร์ชัน Combat Update โดยจะเป็นเวอร์ชันที่มีการปรับรูปแบบ Combat ใหม่ทั้งหมด ทำให้ฟีเจอร์การกดคลิกขวาก็ได้ถูกลบออกไป และมีสิ่งใหม่ที่เข้ามาแทนที่ นั่นก็คือโล่นั่นเองครับ ก็นั่นแหละครับ สามสิบ สิ่งที่ถูกลบออกไปจากเกม Minecraft ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดตรงไหน ผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะ วันนี้หมดเวลาของผมแล้ว ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้า ผม FewZy สวัสดีครับ